ทำงานเสร็จแล้วถึงเวลาห้าโมงแล้วกินข้าวกันดีกว่า ก็ วันนี้เราจะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับจะเป็นไข่ ข้าวผัด แล้วก็ เป็น ไส้กรอก กับโบโลน่าเราจะผัดรวมกันนะครับ คือไม่มีสปอนเซอร์เราไม่ใส่โลโก้ให้ดูหรอก เดี๋ยวนี้เราจะต้องเป็น เป็น influ ที่ มีสปอนเซอร์เข้าแล้ว ก็จะเป็น <laughs> คีโวอะก็จะเป็นอันนี้คือไส้กรอกชีสอันหนึ่งแล้วก็ จะมีอันนี้ ปิดไว้ก่อนไม่ให้เห็น ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นโบโลน่าก็คือเป็นทำข้าวผัดกิน อ่ะเก็บ ซึ่งวิธีการในการหั่นตอนนี้เราจะเปลี่ยนแล้วเราจะใช้กรรไกร ตัดเอา กับ โบโลน่าและไส้กรอก ลงมาดูนี่ ชิบนี่ คึบเห็นไหม ร่วงไหม นี่วิธีการก็คือนี่คือไส้กรอกแล้วเราก็ตัด เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ อุ้ยชิบเป๋ง จะหั่นมือนี่ นี่นี่ หั่นเข้าไป ทำไปทำมาแล้วว่าหั่นละเอียดกว่าว่ะห่วย อืม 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 ไม่ work ไม่ดีอันนี้ดีกว่า งั้นเราก็หั่น เป็น ไส้กรอกโบโลน่าสับ ไม่เหยียบ เราก็จะผัดนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็จะทำ อันนี้ไปผัดก่อนแล้วก็ใส่ไข่ เราจะไม่ทำเป็นข้าวผัดไข่เจียวแล้วเราจะทำเป็น เมื่อก่อนเราจะต้องทำกับไข่เจียวใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ทำไข่เจียว คราวนี้เราจะเอาอันนี้ ไงวะเนี่ย นี่หรอ โอเค เราก็จะนี่ เราจะไม่ใส่ เป็นผัดแบบไม่ใส่น้ำมัน เราจะลองดู ว่าจะทำได้ไหม นี่คือ การผัดโดยไม่ใส่น้ำมัน น่าจะไม่รอด เพราะขนาดเวฟเรายังเวฟได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันน่าจะ ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้ ลองดู อืม แล้วเราก็ห่วย แล้วเราก็ใส่ไปเลยนี่ อืม อืมใส่ไปเลย อันนี้เป็นแบบไม่ใส่น้ำมันเลยนะ เฮ้ยมันเป็นไข่ดาวอ่ะ อืม อืม เฮ้ยน่ากินน่ะ อันนี้คือแบบไม่ใส่น้ำมันนะครับแล้วเราก็ใส่ข้าวเข้าไป อืม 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 เพื่อความ เพื่อความไม่มีไขมันนะครับเราก็เลยไม่ใส่น้ำมันเพราะว่าเห็นคนบอกเหมือนกันว่าอันเนี้ยไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ ไอ้น้ำมันก็ได้นะครับก็ผัดไปผัดผัดไป แต่มันจะติดกระทะแน่แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว เขาไม่สปอนเซอร์เราเราไม่ให้ดูหรอกอืม อืม อืม มันเหมือนไอ้นี่อะไข่ข้าวไข่ข้นอ่ะ อืม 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 เฮ้ยดูดีว่ะ ไม่เคยทำนะเนี่ยอืม อืม อืม มันคือข้าวผัดไข่ข้นนี่เอง อืมดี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  แต่เราว่ามันต้องใส่ อะไรวะ ซอสอ่ะไม่เป็นไรแค่นี้แหละ อืมเสร็จแล้ว พอแล้ว โอ้โหนี่เยอะว่ะน่าจะกินวันนี้ไม่หมดหรอก ถามว่าจะหมดไหมก่อนเถอะ คิดว่าจะหมดไหม อืมเก็บกัน เนี่ยบอกว่าให้ใส่ผักใส่พริกเนี่ยแค่นี้ก็เลอะเทอะจะตายอยู่แล้ว ใส่อะไรเยอะแยะไปหมดอืม อืม นี่ เรียบร้อย อืม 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 โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยด้วยความเลอะเทอะมาก อันนี้คือข้าวผัดไส้กรอกโบโลน่า อร่อยเวอร์